สวัสดีค่ะ ว่าสิเข้าสวนมาไลฟ์สดไหมคะ เบิ่งฝนมืดมาแล้ว สิทันได้ขึ้นเวทีบ่ สิบ่ได้โดดเวทีซะบ่ <laughs> มันมืดมาแล้วค่ะ ฝนมืดมาแล้ว กว่าสิได้เข้ามา จักยากอีหยังแน่ค่ะ เข้ามาแล้วบ่ทันได้ พอนั่งลงฟ้ามืดฝนมาแล้วค่ะ <laughs> ตกก็ให้ตกโลดเนาะค่ะ เดี๋ยวพวกเฮาค่อยแล่นลี้เอา แล่นหลบฝนเอา พาเขามาเล่นในป่าผักหวานค่ะ แต่มืดฟ้ามืดฝนมาแล้ว ทั้งอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวยังบ่มืดมาดอกค่ะ แต่ทางทิศเหนือน่ะมืดมาแล้ว เนี่ยค่ะ ทางทิศเหนือเนี่ย <laughs> ใกล้สิมาฮอดซื่อหัวแล้วค่ะเนี่ย <laughs> ได้เข้ามาฮอดในสวนแล้วแม่ค่ะ เดี๋ยวรอให้ฝนตกกันเนาะ ค่อยออกไปก็ได้ดอก บ่มีหยังเปียกดอกค่ะ มีแต่ยากันยุง กับมีด กับยากันยุงค่ะ สิเอามาถางหญ้า มาฟันไม้ ดินอยู่ในสวนนี่เป็นดินที่บ่ดีค่ะ ปลูกดอกกระเจียวก็บ่งามค่ะ นี่ผักหวานมัน อันนี้ 1 ปีค่ะ ผักหวานน่ะ ยังบ่ถึงค่ะ เมษาค่อยถึง 1 ปี อันนี้เอามาเสริม อันต้นที่เพิ่นตาย โอ้ย ฝนลงเม็ดแล้วค่ะ เบิ่งดอกกระเจียวที่พาเพิ่นมาปลูกตอนนั้นค่ะ ได้ส่ำนั้นล่ะนั่น เพิ่นกำลังสิขึ้นค่ะ ตรงนี้งามอยู่ค่ะ ผักหวานค่ะ อันนี้ ผักหวานป่าเด้อค่ะ ผักหวานป่าที่เอามาปลูกอยู่บ้าน อันนี้ดอกกระเจียวขาวค่ะ ที่ให้เพิ่นพาเพิ่นมาปลูกมื้อนั้นนะคะ ต้นแดงใหญ่เร็วค่ะ อันนี้ได้ 1 ปี 2 เม็ดแล้วค่ะ แล้วเราก็ฝากผักหวานไว้กับต้นแดงนำค่ะ สูงประมาณไม้บรรทัดหนึ่งแล้วค่ะ ฝนเริ่มลงเม็ดหนาแล้วเด้อค่ะ เบิ่ง เดี๋ยวไปเห็นผักหวานเลยค่ะ เป็นหญ้าหลาย นี่คือผักหวานค่ะ ฝนตกแฮงแล้ว อันนี้ใบกะเพราค่ะ เพราะเขามาปลูกแกมๆ ไว้ให้เป็นพี่เลี้ยง นี่ตะไคร้เด้อค่ะ เอา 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 พี่น้องย่านฝน สงสัยสิได้ไปไลฟ์สดอยู่บ้านพุ้นล่ะค่ะ ฝนตกแล้ว แมวน้อยก็มานำค่ะ อันนี้ก็ผักหวานค่ะ แมวน้อยย่านฝน แมวน้อยย่านฝน แมวน้อยย่านฝนค่ะ เออ <laughs> แมว เฮ็ดอีหยังอะน่ะ <laughs> ย่านฝนก็ไปบ้านลูกอะ ฝนมาแล้ว มาทางทิศเหนือล่ะค่ะ เริ่มกระจายโตแล้วค่ะ มาอยู่ซื่อหัวแล้วนี่ค่ะ <laughs> แล้วก็เลยตก ค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวออกไปไลฟ์อยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ ฝนตก ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ พี่น้องก็มานำค่ะ ต้นนี้ก็สวยค่ะ ผักหวาน อันนี้ก็สวยอยู่ค่ะ พอดีเพิ่นมีฮ่มต้นไม้แล้วค่ะ แต่ต้นไม้ใหญ่หนาหลายก็บ่ดีสำหรับเพิ่นนะคะ สิทยอยตัดต้นไม้หนาๆ ออกค่ะ นะคะ ต้นสักเนี่ยมันใบใหญ่ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ หลายๆ <laughs> สวัสดีค่ะ